โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เราอยู่กับรายการเข้าครัวกับน้องกาย ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ มีชื่อว่าเยมส้ม ซึ่ง ก็ช่วงนี้ผลไม้เยอะเยอะเต็มบ้านไปเลยก็จะมาแปรรูปนะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่า ไป อันดับแรกนะครับที่เราต้องมีนั่นก็คือส้ม นี่ก็ใช้ประมาณ 4-5 ลูกนะ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับ อันดับต่อไปก็คือน้ำตาลทราย โอเค ก็หลักๆมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกเราก็หั่นส้มก่อนนะ นี่หั่นครึ่งอย่างนี้นะครับคน หั่นเข้าไปเลย เนี่ยเราจะแบ่งครึ่งส้มออกมาเป็นอย่างนี้ โอเค จากนั้นเราก็ คั้นมันกัน คั้นมันนะ ต่อไปนะครับ พอเราคั้นเสร็จแล้วเราจะเอาเปลือกส้มนะครับ ที่ยังมีเนื้ออยู่แล้วก็ขูดเอาเนื้อออกให้หมดนะครับ นี่ขูดให้มันไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วก็ใส่ในผ้าขาวบางไว้นะครับ นี่ทำออกให้หมดเลยนะ โอเค เราก็จะได้เป็นเปลือกส้มอย่างนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็หั่นครึ่งมันใช่ไหมแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ ตอนนี้เราก็คือทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็หั่นไม่รู้ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปต้ม แล้วก็อันนี้นะเป็นเนื้อที่เราทำมาทั้งหมดอะแล้วก็ห่อใส่ผ้าขาวบางอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต้มกันดีกว่า นี่นะครับ ต่อไปก็เราก็จะเอาน้ำส้มที่เราคั้นไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงไปในนี้นะครับ ผสมกับน้ำเปล่าเล็กน้อย โอเค ต่อไปเราก็จะใส่เปลือกส้มของเรานะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ใส่เนื้อส้มของเรานะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะ จากนั้นเราก็ต้มประมาณ 30 นาทีนะครับ ครับ ต่อไปแล้วก็พอเราต้มมาประมาณแบบ 30 นาทีแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นเลยนะครับ ครับแล้วก็ใส่เทน้ำตาลลงไปเลยนะ ประมาณ 400 กรัมไม่ก็ 500 กรัมนะครับ นี่ใส่ไปให้หมดเลยนะ จากนั้นนะครับเราจะเคี่ยว นะครับ เป็นเวลาประมาณใน 1 ชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็เคี่ยวดูนะครับว่ามันได้ที่อย่างนี่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้มาแบบเหนียวๆเลยนะ นี่พอผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะทิ้งให้มันเย็นอีกสัก 10 นาทีนะครับ โดยการแบบไม่เปิดไฟเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว 10 นาทีผ่านไป นี่ครับของกินคู่กันประจำก็คือขนมปัง เดี๋ยวเรามาราดเทเลยดีกว่า นี่ราดลงไปเลยนะ เฮ้ยมันเหมือนแยม ที่ขายเลยอะ อร่อยมาก ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย